สวัสดีค่ะ พบกับ Luna จาก Perfect Homes นะคะ วันนี้ Luna จะพามาชมบ้านที่สวยงามจริงๆ แห่งนี้อยู่ที่แม่ริมค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่การใช้สอยทั้งหมด ห้าร้อย ตารางเมตร และอยู่บนบริเวณพื้นดินทั้งหมด สี่ ไร่เลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวบ้านกันค่ะ ค่ะ และนี่เราก็อยู่บริเวณภายในบ้านแล้วนะคะ อย่างที่เห็นว้าวค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ มีเพดานที่สูงนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มต้นกับห้องนั่งเล่นอย่างที่เห็นนะคะ มีการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ไม้อะไรที่สวยงามจริงๆค่ะ ซึ่งติดกับบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวแบบเปิดค่ะ ซึ่งถือว่าสวยงามเลยทีเดียว มาพร้อมกับเตาอบนะคะ เตาแก๊สไฟฟ้า เครื่องดูดควัน เครื่องล้างจาน และตู้เย็นอีกด้วยค่ะ ค่ะบริเวณส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณวางของและห้องเก็บของนะคะ ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สอง ห้องนอนและ สาม ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวน่าพาไปชมห้องนอนแรกกันเลยนะคะ ห้องนอนแรก พอเข้ามาอย่างที่เห็นนะคะ สวยงามมาก มีการตกแต่งที่มีสไตล์และไม้ก็ดูดีมากเลยทีเดียวค่ะ และห้องน้ำนะคะ ก็มาพร้อมกับอ่างล้างหน้ากระจก ห้องอาบน้ำแล้วก็โถส้วมค่ะ และนี่ก็จะเป็นบริเวณสำหรับอ่านหนังสือทำการบ้านหรือว่าทำงานค่ะ และในส่วนของห้องนอน master นะคะ เข้ามาปุ๊บก็จะมีเตียงใหญ่นี่นะคะ สวยงามมาก มีการตกแต่งที่มีดีไซน์และถือว่าหรูด้วยนะคะ และยังมีระเบียงซึ่งสามารถเดินออกไปชมดูบึง สระว่ายน้ำแล้วก็สวนภายนอกได้อีกด้วยค่ะ และนี่ก็จะเป็นส่วนของทางเข้าห้องน้ำนะคะ ซึ่งจะเริ่มด้วยตู้เสื้อผ้านะคะ อย่างที่เห็นตู้เสื้อผ้าก็ถือว่าใหญ่พอสมควร แล้วก็ยังมีกระจกบานใหญ่ด้วยนะคะ และในส่วนของห้องน้ำนะคะ คุณน่าอยากจะบอกว่าว้าว สวยมากๆเลยค่ะ มีอ่างอาบน้ำนะคะ ซึ่งสามารถนวดได้อีกด้วยนะคะ มีอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าสองอ่างนะคะ กระจกบานใหญ่ ชักโครก แล้วก็บริเวณอาบน้ำแบบฝักบัวอีกด้วยค่ะ ค่ะและบริเวณชั้นล่างนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นบริเวณพักผ่อนที่สวยงามเลยทีเดียวมีเก้าอี้พร้อมกับโต๊ะติดกับสระว่ายน้ำนะคะสามารถจิบดริงก์กับเพื่อนและครอบครัวได้ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกบริเวณนึงค่ะซึ่งมีความสวยงามมากนะคะจะเป็นบ่อปลาพร้อมกับเสียงน้ำที่ให้ความเป็นธรรมชาติค่ะ และนี่ก็เป็นบริเวณ ของสวนภายนอกบ้านนะคะอย่างที่เห็นร่มรื่นและเขียวขจีจริงๆเลยค่ะ ค่ะเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้สำหรับท่านใดที่สนใจหรือมีคำถามนะคะทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหรือว่าคลิกตรงลิงก์ข้างล่างได้เลยค่ะอย่าลืมที่จะไลค์ subscribe แชร์วิดีโอนี้เจอ Luna ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ